ใครจะเชื่อล่ะครับว่า การที่ขุดดินเพียงเล็กๆไม่กี่เมตรนั้น มันจะสามารถกลายเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ลุกลามใหญ่โตได้ ก็แหมก็ดันไปขุดในพื้นที่ที่มันเป็นของเราซะอย่างนั้นแหละครับ เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อมีรายงานครับว่าหน่วยลาดตระเวนของไทยได้เข้าไปตรวจพบกับสิ่งที่มันผิดปกติบริเวณชายแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี สิ่งนั้นก็คือการที่ทหารกัมพูชากำลังขุดสนามเพาะหรือสร้างที่มั่นบางอย่างขึ้น ในพื้นที่ซึ่งที่เราทราบกันดีครับว่ามันเป็นที่พิพาทที่ซับซ้อนที่มันยังหาข้อยุติที่ชัดเจนไม่ได้ คิดง่ายๆนะครับท่านผู้ชม การทำแบบนี้เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่ หรือที่ภาษาอังกฤษครับเขาเรียกว่า status quo ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ย่อมสร้างความตึงเครียดครับ เมื่อหน่วยทหารของทั้งสองฝ่ายนั้นเข้ามาเผชิญหน้ากัน การเจรจาในระดับพื้นที่ มันก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล และแล้วเสียงปืนนัดแรกนั้นมันก็ได้ดังขึ้น และจากเพียงเสียงปืนไม่กี่นัดสถานการณ์นั้นมันก็ได้บานปลายไปสู่การตรึงกำลังของทั้งสองฝ่ายครับท่านผู้ชม ภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้า ที่อาจจะนำไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไปมากเลยครับ และคำถามที่สำคัญที่ผมนั้นอยากจะชวนท่านผู้ชม เดินทางไปค้นหาคำตอบในวันนี้ก็คือ การขุดสนามเพาะเข้ามาในช่องบกครั้งนี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนธรรมดา หรือว่ามันจะเป็นหมากตาแรกของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนกว่านั้นกันแน่นะ แน่นอนครับท่านผู้ชมเพื่อที่เรานั้นจะตอบคำถามนี้ได้นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปสำรวจพื้นที่ที่เรียกว่าช่องบกกันให้ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่น่ะไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเกิดขึ้นบนพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ และเต็มไปด้วยความอ่อนไหว พื้นที่ตรงนี้ครับไม่ได้เป็นแค่จุดเล็กๆ บนพื้นที่นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่รอยต่อ 3 ประเทศที่ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมมรกตซึ่งเชื่อมไทย ลาว กัมพูชาเข้าไว้ด้วยกันครับ และสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเหล่าทหารผ่านศึก พื้นที่แห่งนี้ก็จะมีความทรงจำที่ฝังลึกครับท่านผู้ชม เพราะที่นี่คือสมรภูมิรบอันดุเดือดในเหตุการณ์ยุทธการช่องบกเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ถึงปี 2530 ที่กองทัพไทยของเรานั้นต้องต่อสู้อย่างหนักกับกองทัพเวียดนามที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเรา โอ้โห ครั้งนั้นนะครับ เรานั้นสูญเสียทหารไปกว่า100 นายเลยทีเดียว ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งนั้น มันก็ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญ และความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตยในบริเวณนี้อย่างยิ่งยวดเลยครับ และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป และเรานั้นก็มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ ด้วยการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ปี 2543 แต่ปัญหามันก็ยังไม่จบสิ้นครับเพราะว่า MOU ฉบับนี้มันก็เป็นเพียงแค่ข้อตกลงในเรื่องของกระบวนการในการสำรวจและจัดการทำหลักเขตแดนร่วมกันไม่ใช่การขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนซะอย่างนั้นเลยครับทำให้ทั้งสองฝ่ายเองก็ยังคงตีความแผนที่และก็หลักเขตแดนแตกต่างกันไปมันก็จึงเป็นเหมือนกับเชื้อไฟที่รอวันประทุอยู่เสมอเป็นเหมือนกับกับดักที่มีใครสักคนวางเอาไว้เลยนะครับและเชื้อไฟที่ว่านี้ครับมันก็ลุกโชนได้ง่ายมากขึ้นอีกครับเมื่อมีการสาดน้ำมันที่เรียกว่าการเมืองและกระแสชาตินิยมเข้าไปเราจะเห็นได้นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ครับผู้นำของกัมพูชาเองก็จะมักใช้วาทกรรมที่แข็งกร้าวเน้นย้ำในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างถึงที่สุด ทีนี้ครับพอมันเกิดเหตุปะทะขึ้นมาแม้จะเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยแต่เมื่อถูกขยายความผ่านสื่อต่างๆโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียมันก็จะไปกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยมของคนในทั้งสองประเทศแรงกดดันจากประชาชนที่รู้สึกว่าเรายอมไม่ได้นี่แหละครับที่ทำให้นักการเมืองหรือผู้นำเองก็ถอยได้ลำบากทำให้จากการกระทบกระทั่งกันธรรมดานั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของชาติที่ยอมกันไม่ได้ไปโดยปริยายเลยครับดังนั้นครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นได้ว่าการยิงกันเพียงไม่กี่นาทีที่ช่องบกนั้นมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของทหารสองกลุ่มที่เข้าใจผิดกันแต่มันมีทั้งประวัติศาสตร์บาดแผลการเมืองภายในและความรู้สึกของคนทั้งชาติเป็นฉากหลังที่พร้อมจะผลักดันให้สถานการณ์นั้นมาเดินหน้าไปสู่จุดที่เป็นอันตรายยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าหากสถานการณ์นั้นมันบานปลายจริงๆหรือครับแสนยานุภาพของทหารของใครจะเป็นต่อท่านผู้ชมครับเราลองไปสำรวจแล้วก็เปรียบเทียบกำลังรบของทั้งสองประเทศกันดูสักหน่อยดีไหมครับถ้าเรามองที่การรบภาคพื้นดินนะครับกองทัพไทยของเรานั้นจะมีความได้เปรียบในเรื่องของคุณภาพของยุทโธปกรณ์ครับโดยเฉพาะในเรื่องของรถถังและยานเกราะที่โดยรวมแล้วก็มีความทันสมัยกว่าของกัมพูชาอย่างชัดเจนเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมกัมพูชาก็มีการบ้านของเขาเหมือนกันครับและนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจจะเป็นที่น่ากังวลสำหรับฝ่ายเราเหมือนกันนะครับนั่นก็คือกัมพูชาเองก็มีระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ MLRS ในจำนวนที่มหาศาลมากครับข้อมูลจาก Global Firepower นะครับก็บอกว่าพวกเขานั้นมีมากกว่า 400 ระบบเลยทีเดียวโอ้โหท่านผู้ชมครับลองนึกภาพตามนะครับอาวุธชนิดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำสูงเหมือนกับขีปนาวุธแต่ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อการระดมยิงแบบอิ่มตัวเหมือนกับเป็นการโปรยพรมกระสุนลงไปในพื้นที่เป้าหมายในเวลาอันรวดเร็วเพื่อทำลายล้างเป็นวงกว้างนั่นเองครับทีนี้คำถามว่ามันยิงได้ไกลแค่ไหน รบพื้นฐานอย่าง BM21 นะครับที่กัมพูชาเขามีเนี่ยมันก็จะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรครับซึ่งมันก็เพียงพอที่จะยิงครอบคลุมพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยเราได้สบายๆไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของหน่วยทหารชุมชนหรือเส้นทางคมนาคมที่อยู่ใกล้แนวปะทะแต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือระบบที่ทันสมัยขึ้นมาอย่าง PL03 ครับที่จัดหาจากจีนซึ่งมันมีระยะการยิงไกลได้ถึง 70-130 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับระยะยิงขนาดนั้นน่ะมันก็ไม่ได้อยู่แค่ชายแดนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะสามารถคุกคามแล้วก็ล้ำลึกเข้าไปมาถึงตัวอำเภอสำคัญสำคัญในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษหรือแม้แต่สุรินทร์ได้เลยครับและนี่ก็คือยุทธศาสตร์การปฏิเสธพื้นที่หรือว่า Area Denial ที่มีประสิทธิภาพมากเลยครับในเขตชายแดนทำให้การรวบรวมกำลังพลหรือว่าการเคลื่อนทัพของฝ่ายเรานั้นมันเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วก็เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูในเรื่องของบนฟ้ากันบ้างครับในมิตินี้เองก็คงต้องบอกนะครับว่ากองทัพอากาศไทยเราน่ะมีความได้เปรียบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเรามีฝูงบินขับไล่แล้วก็เครื่องบินโจมตีที่ทันสมัยในขณะที่กัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบประจำการเลยแม้แต่ลำเดียวครับข้อได้เปรียบของการมีเครื่องบินรบนั้นมันก็มีมหาศาลเลยครับท่านผู้ชมมันไม่ได้หมายความว่าเราแค่จะบินไปทิ้งระเบิดแต่มันคือความสามารถในการครองอากาศครับเราสามารถส่งเครื่องบินไปลาดตระเวนชี้เป้าให้ปืนใหญ่สกัดกั้นเส้นทางส่งกำลังบำรุงของข้าศึกหรือแม้กระทั่งคุ้มกันกำลังภาคพื้นดินของเราในทางกลับกันนะครับการไม่มีเครื่องบินรบเลยมันทำให้ฝ่ายกัมพูชาทำได้เพียงแค่ตั้งรับการโจมตีทางอากาศเท่านั้นเองครับไม่สามารถปฏิบัติการเชิงรุกทางอากาศได้เลยครับแต่กัมพูชาก็จะรู้จุดอ่อนของตัวเองดีนะครับสิ่งที่เขาทำจึงเป็นเหมือนกับการสร้างตาข่ายป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า Air Defense ให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับโดยการจัดหาระบบต่อสู้อากาศยานจากจีนเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นระบบพิสัยกลางอย่าง KS-1C หรือระบบประทับบ่ายิงอย่าง QW3 เป้าหมายของพวกเขานะครับก็คือแม้จะครองอากาศไม่ได้แต่อย่างน้อยน่ะก็ต้องทำให้การส่งเครื่องบินรบของไทยเข้าไปปฏิบัติการในน่านฟ้าพิพาทนั้นมีความเสี่ยงและมีราคาที่ต้องจ่ายสูงนั่นเองครับดูเหมือนกับว่าตาข่ายของกัมพูชาเนี่ยมันจะแข็งแกร่งจริงๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ส่งเครื่องบินรบของเราเข้าไปทื่อๆให้เขายิงเล่นนะครับท่านผู้ชมมันต้องเริ่มจากการใช้สมองที่เรามีก่อนครับคือระบบ C4ISR แล้วก็การลาดตระเวนทางอากาศที่เรานั้นจะส่งโดรนหรือว่าเครื่องบินลาดตระเวนเข้าไปเพื่อหาก่อนครับว่าไอ้เจ้าเรดาร์ของระบบ KS-1C หรือว่าฐานยิงจรวดของ QW3 เนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนจากนั้นครับก็จะใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับเครื่องบินรบของเราอย่าง Gripen นั้นก็จะมีระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัยมากครับมันสามารถส่งสัญญาณรบกวนหรือก่อกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ทำให้เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามครับตาบอดลงไปหรือสับสนไปชั่วขณะและในจังหวะที่เรดาร์ของพวกเขากำลังสับสนนี่แหละครับเราก็ไม่จำเป็นต้องบินเข้าไปในระยะยิงของเขาครับแต่เราจะใช้อาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล หรือ Stand Off Weapon ยิงจากนอกระยะทำการของเขาเข้าไปทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศเหล่านั้นเสียก่อน และเมื่อตาข่ายของพวกเขาถูกเจาะเป็นรูแล้วครับ ท้องฟ้าก็จะกลับมาเป็นของเราอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถส่งเครื่องบินเข้าไปสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินได้อย่างอิสระ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่นะครับ คือการรบที่ใช้เทคนิคที่เหนือกว่า ไม่ใช่แค่การใช้กำลังเข้าปะทะแบบตรงๆ และสุดท้ายครับท่านผู้ชมคือความได้เปรียบในมิติที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในสนามรบสมัยใหม่ นั่นก็คือระบบบัญชาการการควบคุมการสื่อสารคอมพิวเตอร์ข่าวกรอง แล้วก็การลาดตระเวน หรือที่เรียกรวมๆครับว่า C4ISR กองทัพไทยของเรานะครับจะมีการพัฒนาระบบนี้ร่วมกับเทคโนโลยีจากชาติตะวันตกอย่างต่อเนื่องครับ และถ้าถามว่าระบบนี้มันจะทำงานยังไงนะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับว่าในสมรภูมิรบนะครับ เราก็จะมีดวงตาแล้วก็หูกระจายตัวอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ทั้งหน่วยลาดตระเวนที่เดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ครับ รถถังโดรนที่มันบินอยู่เหนือฟากฟ้า หรือแม้แต่เรดาร์ภาคพื้นดิน และข้อมูลที่แบบตากับหูเหล่านี้เห็นแล้วก็ได้ยินนะครับ มันก็จะไม่ได้ถูกเก็บไว้ที่ตัวเองนะครับ แต่จะถูกส่งผ่านไปที่เครือข่ายการสื่อสารที่ปลอดภัยแบบเรียลไทม์ข้อมูลตำแหน่งข้าศึก ภาพถ่าย เสียงทุกอย่างเลยครับ ทุกๆ อย่างเลยครับ ผมย้ำเลยนะครับ มันจะไหลมารวมกันที่ศูนย์บัญชาการครับทำให้ผู้บังคับบัญชาเห็นภาพรวมของสนามรบทั้งหมดเลย มันเหมือนกับว่าพวกเขาครับกำลังเล่นเกมวางแผนการรบอยู่เลยนั่นแหละครับ ผู้บัญชาการการรบนะครับ ก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าหน่วยของพวกเขาน่ะอยู่ตรงไหนบ้างในสนามรบข้าศึกเคลื่อนที่ไปทางไหน จุดไหนเป็นจุดอ่อน เมื่อเห็นภาพรวมชัดเจนแล้วครับ การสั่งการมันก็จะแม่นยำและรวดเร็วครับ ผู้บัญชาการการรบนั้นก็จะสามารถสั่งให้หน่วยปืนใหญ่ที่อยู่อีกจุดหนึ่งยิงสนับสนุนหน่วยทหารราบที่กำลังปะทะได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลเป้าหมายจากโดรนที่บินอยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขานี่เลยครับ คือพลังของ C4ISR ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนกองทัพที่เคยแยกส่วนรบให้รวมเป็นร่างเดียวกัน ที่มีทั้งสมองแล้วก็ระบบประสาทเชื่อมถึงกันหมดเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมในเมื่อเราทราบแล้วว่าเชื้อไฟนั้นมันมีอยู่จริง แล้วก็พร้อมที่จะลุกลามได้เสมอ ทีนี้ครับเรามาลองสวมบทบาทเป็นนักยุทธศาสตร์กันสักครู่ครับ แล้วมาพิจารณาดูกันนะครับว่า หากการปะทะมันขยายวงขึ้นมาจริง ๆ ดุลอำนาจบนสมรภูมิชายแดนตรงนี้มันจะเป็นยังไงครับ ลองจินตนาการตามผมไปนะครับ ว่าถ้าหากการเผชิญหน้าครั้งนี้มันลุกลามจริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นใน 72 ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ ใน 12 ชั่วโมงแรกหลังจากเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น แทนที่สถานการณ์จะคลี่คลายลง กลับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายปฏิเสธที่จะถอนกำลังออกจากพื้นที่ครับท่าทีแข็งกร้าวถูกประกาศออกมาจากเมืองหลวงของทั้งสองฝั่ง และภาพที่เราเห็นก็คือ ขบวนรถลำเลียงอาวุธหนัก ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ปืนใหญ่ ต่างก็มุ่งหน้าเข้าสู่แนวชายแดน บรรยากาศนั้นมันก็ตึงเครียดถึงขีดสุดเลยครับ และพอเข้าสู่ชั่วโมงที่ 13 ไปจนถึง 48 ชั่วโมง เมื่อการเจรจาทางการทูตนั้นหยุดชะงักลง ภาพที่เราไม่อยากจะเห็นนั้น มันก็จะเกิดขึ้นครับ เสียงคำรามของปืนใหญ่แล้วก็จรวด MLRS มันก็จะดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวไปทั่วแนวชายแดน ต่างฝ่ายต่างพากันพยายามทำลายฐานที่มั่น แล้วก็เส้นทางส่งกองกำลังบำรุงของอีกฝ่าย ในจังหวะนี้เองครับ กัมพูชาก็อาจจะใช้ความได้เปรียบที่ตัวเองคุ้นเคยกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบส่งหน่วยรบพิเศษหรือว่าทหารราบเคลื่อนที่เร็ว ลัดเลาะไปตามป่าเขาเพื่อเข้ายึดที่มั่นบนเนินสูงที่มีความสำคัญทางยุทธวิธี อย่างเช่น เนิน 745 ที่เรานั้นเคยได้ยินชื่อกัน ภูมิประเทศที่เป็นป่ารกทึบนี่แหละครับ ที่มันจะช่วยป้องกันพวกเขาจากการโจมตี โต้กลับของยานเกราะที่ทันสมัยของไทยเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และถ้าให้ผมลองคาดการแผนการของฝ่ายกัมพูชาให้ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชม พวกเขาคงไม่ได้ส่งกองทัพใหญ่เข้ามาปะทะแบบตรงๆ แต่จะใช้หน่วยรบขนาดเล็กครับที่มีความคล่องตัวสูง อาศัยความมืดและความรกของป่าในการแทรกซึมเข้ายึดพื้นที่หมายสำคัญสำคัญก่อน จากนั้นภารกิจต่อไปก็คือปักหลักให้มั่นคงที่สุดครับขุดสนามเพลาะสร้างบังเกอร์ และที่สำคัญที่สุดก็คือการวางกำลังหน่วยต่อต้านรถถังเพื่อรับมือการตีกลับของฝ่ายไทย แล้วจึงใช้ไพ่เด็ดของเขาครับ นั่นคือการยิงจรวด MLRS จำนวนมหาศาลระดมยิงใส่เส้นทางที่คาดว่ายานเกราะของไทยนะครับจะใช้เป็นเส้นทางบุกเพื่อสร้างเป็นเขตสังหาร Killing Zone ทำให้ฝ่ายของเราครับลังเลที่จะเข้าตี เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียสูง เป้าหมายของแผนนี้ มันไม่ใช่การยึดครองประเทศไทยครับ แต่มันคือการสร้างสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับฝั่งไทย เพื่อดึงเกมให้มันยืดเยื้อ แล้วก็ลากเข้าสู่เวทีการเจรจาระหว่างประเทศ ที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะได้เปรียบนั่นเองครับ แต่แล้วจุดเปลี่ยนของสมรภูมินี้มันก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ในชั่วโมงที่ 49 เป็นต้นไป กองทัพไทยนั้นจะเริ่มใช้ความได้เปรียบที่แท้จริงของตัวเอง นั่นคือความเหนือกว่าทางอากาศครับ แล้วก็ระบบ C4ISR ที่แม่นยำวิธีการเหล่านี้ครับ มันจะไม่ใช่การทิ้งระเบิดแบบปูพรมทิ้งลงไปแบบไม่เลือกหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม แต่มันเป็นการใช้ข้อมูลข่าวกรองที่เหนือกว่าในการชี้เป้าหมายสำคัญ แล้วส่งอากาศยานเข้าโจมตีแบบศัลยกรรมอย่างแม่นยำ เป้าหมายคืออะไรครับ ก็คือคลังกระสุนคือที่ตั้งปืนใหญ่แล้วก็จรวด MLRS ของกัมพูชา คือศูนย์บัญชาการเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่แนวหลัง เมื่อถูกทำลายจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้ครับ ความสามารถในการรบอย่างต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาเองก็จะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว และเมื่อมาถึงจุดนี้ครับท่าทีของกัมพูชามันจะเป็นยังไงครับ แน่นอนครับว่าในเบื้องต้นผู้นำของกัมพูชาก็คงจะประกาศกร้าวแล้วครับ ผ่านสื่อเลยว่าจะไม่ยอมแพ้แน่นอน จะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย เพื่อปลุกใจให้คนในชาติ แล้วก็รักษาหน้าตาของตัวเองเอาไว้นั่นแหละครับ แต่ในห้องบัญชาการการรบนั่นแหละครับ ภาพมันก็จะแตกต่างออกไปเลยนะครับ เมื่อสายส่งกำลังบำรุงนั้นถูกตัดขาด คลังกระสุนถูกทำลาย ปืนใหญ่เงียบสงบลงไป พวกเขาก็ย่อมรู้ชะตากรรมของตัวเองดีแล้วครับว่าถ้าสู้รบต่อไปตามแบบเดิมเนี่ยมันก็จะมีแต่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับกว่าเดิม ดังนั้นครับท่าทีของผู้นำกัมพูชานั้นน่าจะเปลี่ยนจากการสู้รบในสนามรบครับไปสู่การสู้ในเวทีโลก พวกเขาเองก็จะเร่งเครื่องในเรื่องของทางการทูตอย่างเต็มที่นะครับ พวกเขาจะแสดงภาพความเสียหายภาพของผู้บาดเจ็บให้กับประชาคมโลกได้เห็นครับ เพื่อสร้างแรงกดดันให้มันเกิดการหยุดยิงให้เร็วที่สุด มันเหมือนกับกรรมนิมิตที่ปรากฏขึ้นครับท่านผู้ชม เมื่อภาพรวมของความพ่ายแพ้มันเริ่มปรากฏชัด คตินิมิตหรือภาพของจุดหมายต่อไปที่พวกเขาต้องการก็คือ การลากเรื่องนี้ไปสู่โต๊ะการเจรจาของสหประชาชาติ หรือศาลโลก ซึ่งมันก็เป็นสมรภูมิที่พวกเขาคิดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้เปรียบกว่านั่นเองครับ และในขณะเดียวกันครับ เมื่อการสู้รบมันรุนแรงขึ้นไปจนมีข่าวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ลี้ภัยอพยพจากพื้นที่ชายแดน แรงกดดันในด้านทางการทูตจากนานาชาตินั้นมันก็จะถาโถมเข้ามาอย่างหนักครับ จากทั้งอาเซียนที่ไม่อยากจะเห็นเพื่อนบ้านรบราฆ่าฟันกันเอง จากทั้งจีน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักเป็นสปอนเซอร์ของกัมพูชาครับ และแน่นอนครับจากสหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรของไทย ทุกฝ่ายนั้นต่างเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศนั้นหยุดยิงทันที แน่นอนครับท่านผู้ชมพอมาถึงจุดนี้หลายๆท่านที่รับชมอยู่ คงจะเกิดคำถามในใจขึ้นมาเหมือนๆกับผมแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมครับ เพิ่งจะมากันตอนนี้ ตอนที่ฝ่ายกัมพูชาน่ะรุกล้ำมาขุดสนามเพาะเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ทำไมตอนนั้นน่ะพวกพี่ๆเขาไปอยู่ไหนล่ะครับ ประชาคมโลกอ่ะถึงเรียบกิบกัน ไม่มีใครออกมาห้ามปรามหรือกดดันอะไรกันเลยใช่ไหมครับ มันเป็นคำถามที่น่าอึดอัด แล้วก็สะท้อนถึงความรู้สึกคนไทยส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในมุมมองของนักการทูตหรือว่ามหาอำนาจนะครับท่านผู้ชม การกระทบกระทั่งหรือว่าการลุกล้ำในพื้นที่พิพาทที่ปักปันชัดเจนเขาก็จะมองว่ามันเป็นข้อพิพาทชายแดนครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ควรจัดการในระดับทวิภาคี แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เสียงปืนใหญ่นั้นมันดังขึ้น มีการใช้อากาศยานโจมตี มีภาพของผู้เสียชีวิต แล้วก็ผู้ลี้ภัย ปรากฏในสื่อทั่วโลก สถานการณ์ของมันนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงทันทีครับ จากข้อพิพาทมันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งด้วยอาวุธ ที่มีศักยภาพที่จะบ่อนทำลายเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค มันเปรียบเสมือนกับในหมู่บ้านนะครับ มันมีบ้านสองหลังครับ เพื่อนบ้านเขาทะเลาะกันอยู่ครับ ซึ่งพวกเขาก็ทะเลาะกันในเรื่องของรั้วบ้านนั่นแหละครับ ตอนที่เถียงกันน่ะว่าจะขยับรั้วกันเล็กน้อยไปฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับ คนนอกพวกเขาก็จะไม่อยากเข้ามายุ่ง แต่พอหลังหนึ่งครับ เริ่มจุดไฟเผาบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วเนี่ยครับ คราวนี้แหละรถดับเพลิงจากทุกทั่วสารทิศเลยครับ จะรีบวิ่งเข้ามานะครับ เพราะพวกเขากลัวครับว่าไฟน่ะมันจะลามไปทั่วหมู่บ้าน ผลประโยชน์ของมหาอำนาจมันก็เช่นเดียวกันครับ พวกเขาน่ะไม่ได้สนใจหรอกครับว่ารั้วมันควรจะอยู่ตรงไหนพื้นที่จะเป็นของใครครับ แต่พวกเขาน่ะสนใจที่ว่าจะทำยังไงครับ ไม่ให้ไฟสงครามน่ะมันลุกลามไปจนกระทบการค้าการลงทุนของพวกเขา หรือว่าดุลอำนาจของพวกเขาในภูมิภาคนี้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเมื่อความสูญเสียในสนามรบมันพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับประกอบกับแรงกดดันมหาศาลจากเวทีโลกในที่สุดแล้ว ภายใน 72 ชั่วโมงครับ ผู้นำของทั้งสองประเทศนั้นก็จะยอมรับข้อตกลง หยุดยิงกันนั่นเองครับ สงครามระยะสั้นนั้นได้จบลงไปแล้วครับ แต่ความขัดแย้งนั้นมันยังไม่จบสิ้นครับท่านผู้ชม ควันปืนที่ช่องบกได้จางลงไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นมันก็หนักหนากว่า แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากเลยครับ เรามาลองสำรวจกันนะครับว่าผลลัพธ์แล้วก็บาดแผลจากสงคราม 72 ชั่วโมงนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับคำถามแรกที่หลายๆ คนนั้นอาจจะอยากรู้ก็คือใครชนะคำตอบก็คือในทางยุทธศาสตร์แล้วครับไม่มีใครชนะอย่างเด็ดขาดครับแนวรบนั้นมีแนวโน้มสูงมากครับที่จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นก่อนการปะทะหรือที่ภาษาทางยุทธศาสตร์ครับเขาเรียกกันว่า status quo ante bellum ครับซึ่งคือการกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของสงครามไม่มีใครได้ดินแดนเพิ่มอย่างถาวรแต่ในโลกของสื่อและโฆษณาชวนเชื่อครับทั้งสองฝ่ายนั้นจะเริ่มประกาศชัยชนะของตนเองครับอาจจะเป็นการกล่าวอ้างว่าสามารถปกป้องอธิปไตยไว้ได้หรือสามารถสร้างความสูญเสียให้ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างหนักหน่วงทั้งหมดนี้ครับก็เพื่อปลุกขวัญและก็กำลังใจของคนในชาติและสร้างความชอบธรรมให้กับการตัดสินใจของผู้นำที่ทำการรบนั่นเองครับแต่การหยุดยิงครั้งนี้ครับมันจะเข้าทางกัมพูชาหรือไม่นี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับท่านผู้ชมในทางการทหารต้องยอมรับนะครับว่ากองทัพไทยของเรานั้นสามารถหยุดยั้งแล้วก็ผลักดันการรุกคืบของฝ่ายกัมพูชาได้สำเร็จก็จริงแต่ในแง่ของยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศครับการหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าทางกัมพูชาอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นสงครามเริ่มต้นสร้างเรื่องไงครับเขาอะเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยสงบให้กลายเป็นพื้นที่พิพาทที่มีการปะทะด้วยอาวุธขึ้นมาสำเร็จและเมื่อเกิดการสู้รบและมีการหยุดยิงเรื่องนี้ครับมันก็ไม่ได้จบแค่ที่ชายแดนแล้วครับแต่มันจะถูกยกระดับขึ้นไปสู่เวทีระดับโลกโดยอัตโนมัติเลยกัมพูชานั้นจะสามารถนำเรื่องนี้ไปอ้างในเวทีสหประชาชาติหรือแม้กระทั่งยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ได้ง่ายขึ้นโดยอ้างว่าเห็นไหมล่ะเรามีข้อพิพาทกันรุนแรงถึงขั้นต้องรบกันแล้วเนี่ยขอให้ศาลโลกเข้ามาตัดสินทีเถอะพวกเขาครับก็จะมีความมั่นใจในเวทีนี้มากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเองครับเคยมีบทเรียนจากกรณีปราสาทพระวิหารในอดีตและก็อาจจะมีสายสัมพันธ์กับผู้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมายระหว่างประเทศที่พร้อมจะช่วยเหลือพวกเขาอยู่ด้วยนี่แหละครับคือสภาวะที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกที่เขาน่ะพยายามจะสร้างขึ้นคือถึงแม้ว่าจะแพ้ในสนามรบก็จริงครับแต่กลับชนะในการลากไทยเข้าสู่เกมการเมืองในเวทีที่เขาถนัดกว่าซะอย่างนั้นแหละแต่ชัยชนะในหน้าสื่อเนี่ยมันก็เทียบไม่ได้เลยนะครับกับต้นทุนที่แท้จริงที่ต้องจ่ายไปครับท่านผู้ชมแม้จะเป็นสงครามสั้นๆเพียงแค่3วันแต่แน่นอนครับว่าย่อมมีความสูญเสียทั้งชีวิตของเหล่าทหารกล้าและก็อาจจะรวมถึงพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องถูกลุกหลงจากกระสุนปืนใหญ่หรือว่าจรวดเศรษฐกิจชายแดนที่เคยคึกคักก็แทบจะเรียกได้ว่าพังพินาศไปในทันทีครับการค้าขายนั้นหยุดชะงักลงแน่นอนการท่องเที่ยวที่เคยเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตคนในพื้นที่นั้นมันก็จะกลายเป็นศูนย์ภาพของชายแดนร้างไร้ผู้คนนั้น มันก็จะเป็นภาพบาดแผลทางเศรษฐกิจที่ต้องใช้เวลาอีกนานเลยครับกว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้เป็นเหมือนเดิม ในขณะที่พวกเราครับที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชายแดนหรือว่าอยู่ไกลจากพื้นที่สงครามเหล่านี้ครับก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย นอกจากจะได้รับความสะใจที่เขมรนั้นโดนตบไปนิดๆหน่อยๆสำหรับฝ่ายกัมพูชาครับแม้พวกเขาน่ะอาจจะบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์การเมืองในการยกระดับในข้อพิพาทแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นมันก็สูงลิบลิ่วอยู่เช่นกันนะครับความสูญเสียทางการทหารทั้งกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ที่ถูกทำลายด้วยความแม่นยำของฝ่ายไทยนั้นมันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ครับภาพลักษณ์ในเวทีโลกของพวกเขานั้นมันก็จะเสียหายในฐานะผู้เริ่มต้นความขัดแย้งและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเชื่อมั่นของประชาชนกัมพูชาต่อรัฐบาลที่อาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าการนำพาประเทศเข้าสู่สงครามนั้นน่ะมันคุ้มแล้วหรอแต่สำหรับฝั่งไทยเรานะครับท่านผู้ชมในความสูญเสียแล้วก็บาดแผลทั้งหมดนี้มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ส่องสว่างและสมควรได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดเลยครับนั่นก็คือน้ำใจและความกล้าหาญของทหารไทยทุกนายครับพวกเขาคือผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายในแนวหน้าคือผู้ที่ต้องอดทนต่อความยากลำบากในสมรภูมิป่าเขาคือผู้ที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของพื้นแผ่นดินไทยการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพของพวกเขานั้นนะครับมันก็คือสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้สถานการณ์นั้นมันเลวร้ายไปกว่านี้และคือสิ่งที่ยืนยันว่าอธิปไตยของชาติเรานั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครนั้นจะมาลุกล้ำได้ง่ายๆผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่เสียภาษีในอัตราเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็ขอส่งกำลังใจและขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับไปยังทหารกล้าทุกท่านเลยนะครับที่ยอมสละความสบายส่วนตัวเพื่อความปลอดภัยของคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศครับแล้วมันก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการรบครั้งนี้ครับใครจะเป็นคนได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ผู้ที่เสียประโยชน์ที่สุดก็คือตัวอาเซียนเองครับท่านผู้ชมและก็รวมถึงประเทศสมาชิกขนาดเล็กขนาดกลางที่หวังพึ่งพากลไกของกลุ่มในการสร้างอำนาจต่อรองแล้วก็รักษาสันติภาพเมื่อกลไกเหล่านี้ครับดูเหมือนจะใช้การไม่ได้ความมั่นคงของพวกเขานั้นมันก็จะสั่นคลอนตามไปด้วยนั่นเองครับส่วนผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือมหาอำนาจจากภายนอกนั่นเองครับโดยเฉพาะจีนและอเมริกาเพราะเมื่อกลไกในภูมิภาคอ่อนแอลงก็จะยิ่งเปิดช่องให้พวกเขานั้นสามารถเข้ามามีบทบาทและอิทธิพลโดยตรงกับแต่ละประเทศได้ง่ายขึ้นเพื่อดึงดูดเข้าสู่ขั้วอำนาจของตนนั่นแหละครับพูดง่ายๆเลยครับมันก็คือการหาพรรคพวกนั่นแหละครับและแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเองก็จะตกต่ำลงอย่างรุนแรงความหวาดระแวงก็จะเข้ามาแทนที่ความไว้เนื้อเชื่อใจและสิ่งที่สำคัญก็คือทั้งสองประเทศครับอาจจะถูกผลักให้ต้องเข้าไปพึ่งพิงแล้วก็แสดงจุดยืนที่สอดคล้องกับพันธมิตรมหาอำนาจของตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีกครับฝ่ายไทยก็อาจจะกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาในขณะที่กัมพูชาก็ยิ่งต้องพึ่งพาจีนให้มากขึ้นไปอีกซึ่งมันก็ทำให้ภูมิภาคของเรานั้นมันถูกแบ่งขั้วอย่างชัดเจนขึ้นไปอีกครับแถมยังเปราะบางต่อความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตตามไปอีกครับและเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ที่ตกต่ำลงขนาดนี้มันก็มีอีกหนึ่งตัวแปรที่ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งครับซึ่งเรานั้นจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนั่นก็คือบทบาทและก็ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือครับระหว่างตระกูลชินวัตรของไทยแล้วก็ตระกูลฮุนเซนของกัมพูชาครับมีการวิเคราะห์จากสื่อหลายสำนักนะครับว่า ท่าทีที่ดูเหมือนจะอ่อนข้อหรือรังเลของรัฐบาลไทยครับที่มีปรากฏในบางช่วงเวลานั้นมันก็อาจจะไม่ได้มาจากเหตุผลทางยุทธศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่มีความเชื่อมโยงกับสายสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือบุญคุณทางการเมืองในอดีตที่ฝ่ายกัมพูชาเองเคยให้ที่พักพิงและช่วยเหลือแก่อดีตผู้นำของไทยปัจจัยเหล่านี้ครับถูกมองว่าเป็นเหมือนกับเปลือกหอยที่ติดคอทำให้รัฐบาลไทยนั้นอยู่ในสภาพที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกไม่สามารถแสดงท่าทีแข็งกร้าวได้อย่างเต็มที่แม้จะถูกรุกล้ำอธิปไตยก็ตามแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับประชาชนไทยยังไงท่านผู้ชมครับในทางพุทธศาสนาครับพระอภิธรรมสอนว่าจุติจิตหรือจุติสุดท้ายก่อนตายจะชี้ชะตาการไปเกิดใหม่นั้นมันถูกนำทางมาโดยกรรมที่สั่งสมมาหากเปรียบเทียบกับสถานการณ์นี้การตัดสินใจของรัฐบาลในภาวะวิกฤตที่เปรียบได้กับจุติจิตของชาติในขณะนั้นนะครับและสิ่งที่มาปรากฏเป็นกรรมนิมิตหรือภาพสะท้อนของการกระทำในอดีตก็คือสายสัมพันธ์ที่คลุมเครือเหล่านี้นะครับที่มันทำให้การตอบสนองของเรานั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติเพียงอย่างเดียวครับท่านผู้ชมแต่มันจะมีแรงดึงจากปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะดังนั้นครับคำถามที่ว่านี้นะว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ข้อมูลที่เรามีอยู่ครับมันก็ชี้ไปที่เครือข่ายความสัมพันธ์แล้วก็ผลประโยชน์ที่ซับซ้อนมากกว่าที่มันจะเป็นแผนการของมหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียวซะอย่างนั้นแหละมันคือเกมที่ตัวละครในระดับภูมิภาคใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเพื่อเดินหมากทางการเมืองซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออธิปไตยของพวกเราทุกคนครับเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมจากการขุดสนามเพาะเล็กๆน่ะมันก็นำไปสู่สงคราม 72 ชั่วโมงที่แม้แต่จะจบลงรวดเร็วก็ตามครับแต่มันก็ได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในทุกมิติทั้งชีวิตผู้คนเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงเลยครับในสงครามนี้น่ะมีแต่ผู้สูญเสียมากกับผู้ที่สูญเสียน้อยกว่าเท่านั้นเองครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องราวที่เราได้สำรวจกันในคลิปนี้ครับมันจะเป็นเพียงแค่สถานการณ์สมมุติในหน้ากระดาษเท่านั้นนะครับและมันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงครับการที่เราครับได้เห็นผู้คนที่เคยมีวัฒนธรรมภาษาวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกันต้องมาหมางใจกันเพียงเพราะว่าการตัดสินใจของผู้ใหญ่เพียงไม่กี่คนนั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดนะครับมรดกร่วมทางวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมานับร้อยพันๆปีมันมีค่าเกินกว่าที่ถูกทำลายด้วยเส้นแบ่งทางการเมืองหรือวาทกรรมที่สร้างความแตกแยกครับแต่ผมยังเชื่อนะครับว่าในระดับประชาชนธรรมดาเองสายใยแห่งมิตรภาพและความเข้าใจเองก็ยังคงมีอยู่เสมอและหวังนะครับว่าพลังเล็กๆเหล่านี้น่ะมันจะช่วยประคับประคองให้เราครับผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปให้ได้ในที่สุดครับขอให้ความเข้าใจในสันติสุขจงบังเกิดมีแด่ประเทศข้างบ้านทุกประเทศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอสมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ